สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับพบกับเราสองคนทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
อัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
นะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะมีสองส่วน
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นส่วนแรกก่อน
อ่า
ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะ
ครับ
บัตรเดิมก็คือคนที่เคยใช้สิทธิ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
อือฮึ
ตอนนี้ วงเงินต่างๆเนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับ แต่ว่า เงินที่ยังติดค้างอยู่ในบัตรที่เป็นเงินสดเนี่ยท่านยังสามารถไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยมาใช้ได้อยู่
อ
ยังมีเวลาไปกดืเงินสดได้อยู่นะครับ
ม
และในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้
ครับ
จะมีการ โอนเงินค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา
อืม
สำหรับรอบเดือนมีนาคม
ครับ
ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม
อืม
ที่ใช้ไฟไม่เกิน
ไม่เกินหน่วย
สามร้อยสิบห้า
ครับ
บาท และใช้น้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะฮะบัตรเดิมนะ
ครับ
ในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้
อืม
ท่านก็เอาบัตรไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้
อืม
นะครับ ก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
ครับ
นะครับ ก็เริ่มใช้กันแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนเรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ก็ได้ใช้ก่อนเป็นชุดแรกนะครับ ก็มีวงเงินซื้อของ สามร้อย บาท
ครับ
วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบบาทต่อรอบ สาม เดือน
ครับ
นะครับ วงเงินค่าเดินทางรถโดยสารเรือโดยสารสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อืม
นะครับ แล้วก็เงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟตามหลักเกณฑ์เดิม
ครับ
นะครับ แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟท่านก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ที่สำนักงานไฟฟ้าและที่สำนักงานประปาในพื้นที่ของท่าน
อืม ครับ
หรือว่าลงทะเบียนทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
อืม
ก็ฝากแจ้งกันไว้
ฮะ
ส่วนท่านที่ผ่านเกณฑ์และไปยืนยันตัวตนหลังจากวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ อาจจะเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ย
ครับ
ท่านก็จะได้เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไป
อืม
ก็จะมีตามรอบนะครับ
ครับ
ว่ายืนยันตัวตนในช่วงนี้เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่เดือนไหน
อืม
ก็ไล่เรียงกันไปตามแต่ละรอบนะครับ
ฮะ
ก็ฝากแจ้งข่าวล่าสุด ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์
ครับ
นะครับ ก็ยังมีเวลาในการไป ยื่นอุทธรณ์
อืม
และแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้
ครับ
นะครับซึ่งการยื่นอุทธรณ์ก็สามารถยื่นได้ทั้งทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้นะครับกรุงไทยออมสินธกสที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตสำนักงานคลังจังหวัดศาลาว่าการเมืองพัทยาสะดวกที่ไหนไปยื่นอุทธรณ์ที่นั่นนะครับซึ่งพอไปยื่นอุทธรณ์เขาจะบอกว่าท่านเนี่ย ข้อมูลเรื่องอะไร
ครับ
ที่ไม่ถูกต้องและไม่ผ่านเกณฑ์ท่านก็ต้องไปติดต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อทำการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องเรียบร้อย
อืม
ตามความเป็นจริงด้วยนะ
ครับ
ท่านอย่าไปให้ข้อมูลโกหกนะเพราะว่าเขาตรวจสอบได้ก็
อืม
ส่งข้อมูลไปให้เรียบร้อยภายใน หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับและเดี๋ยวประมาณเดือนมิถุนายนเขาก็จะประกาศผลการอุทธรณ์ต่อไป
ฮะ อืม
นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลล่าสุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบสัปดาห์นี้ครับ
ครับล่าสุดนะ อ่า ถัดไปในเรื่องของมาตรการการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ อี อี ซี นะครับ
ครับ
ก็ทางกรมชลประทานก็มาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่า สอง ปีที่ผ่านมาครับ มีการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี โดยใช้ระบบโครงข่ายน้ำหรือว่าอ่างพวงนะครับ มาช่วยในการบริหารจัดการน้ำเพื่อแบ่งปันน้ำระหว่างลุ่มน้ำด้วยกันนะครับ โดยระบบนี้นะครับสามารถช่วยลดปัญหาความขัดแย้งในการขาดแคลนน้ำในภาพรวมได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็การบริหารจัดการน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะมีมาตรการตามนี้ครับ หนึ่งครับ คือผันน้ำอ่างเก็บน้ำประแส แล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ แล้วก็อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล แล้วก็จะมีการผันน้ำจากอ่างคลองใหญ่มาที่อ่างหนองปลาไหล แล้วจะก็สูบสูบน้ำนะครับ กลับไปที่คลองสะพานเติมอ่างประแส
ครับ
ทีนึง แล้วก็จะสูบ กลับวัดละหารไร่คือแม่น้ำระยองนะฮะ
อืม
มาเสริมปริมาณให้แก่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
ครับ
จากนั้นครับการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธก็จะสูบใช้น้ำจากน้ำคลองหูนะครับ แล้วก็จะผันน้ำเพิ่มเติมมาอีกนะฮะจากคลองพระชัยยานุชิต แล้วก็คลองชลประทานอ่างพานทองมาที่อ่างบางพระนะครับ มารวมไว้ที่บางพระ แล้วก็จะผันน้ำจากแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมาที่บางพระด้วย
ครับ
แล้วก็จะขอความร่วมมือทุกภาคส่วนเนี่ยใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูข้อมูลล่าสุดนะครับ เมื่อต้นเดือนเมษายนก็พบว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางในพื้นที่ อี อี ซี นะครับ มีปริมาณน้ำรวมกันเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ แป ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้า ของความจุอ่างทั้งหมดเนี่ยรวมกัน
ครับ
นะครับ โดยถ้าเกิดถามว่าประมาณเนี้ย ห้า ห้าสิบห้า ร้อยละห้าสิบห้าเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี
ถือว่าโอเค
พอใช้พอใช้นะฮะ
ครับ
แต่ถ้ามีฝนเติมมาอีกสักหน่อยนึง
อืม
ก็น่าจะดีกว่านี้เพราะจะได้เพิ่มความมั่นใจ
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับการใช้น้ำเขาจะลำดับความสำคัญจากน้ำอุปโภคบริโภคก่อนนะ
ครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปสูบให้โรงงานก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ครับ
นะครับ จะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคก่อน ทำน้ำประปาอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการเกษตร
ครับ
นะ แล้วก็ไปถึงเป็นภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์
ครับ อืม
ความสมดุลของธรรมชาติ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะว่าอยู่ในพื้นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรไม่ขาดน้ำอย่างแน่นอน
ครับ
ครับ
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
อืม ฮะ
คือถึงแม้ว่าจะมีการบริหารจัดการน้ำอย่างทั่วถึง
ครับ
แล้วก็ตามความเหมาะสมเนี่ย แต่ว่าเรื่องธรรมชาติบางครั้งพอน้ำต้นทุนมันน้อยเนี่ย
อืม
เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ในการใช้น้ำอย่างประหยัดในช่วงนี้
ต้อง ครับ
นะครับ ถ้าในเรื่องของการใช้ประโยชน์ในการกินการใช้ทางการเกษตร เราเนี่ยก็ต้องมาบริหารจัดการภายในชุมชนภายในครอบครัวเราด้วย
อืม
เพื่อจะได้ยืนระยะ
ครับ
ก็เดี๋ยวอีกสัก สองสามเดือนมั้ง
อืม
ฝนก็จะเริ่มเข้าสู่ระบบแล้ว
เริ่มเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
อันนั้นก็ค่อยไปว่ากันใหม่เนาะแต่ช่วงนี้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ อืม
ไปดูเรื่องเลือกตั้งกันบ้างโอ้โห ตอนนี้คึกคักจริงๆนะ
อืม ครับ
โอ้โห ไปไหนมาไหนเนี่ยต้องยอมรับ แล้วผมเนี่ยยอมรับเลยผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้ง
อืม อืม
มันจะคึกคักมากนะ ทั้งป้าย ทั้งรถแห่ทั้งการลงพื้นที่ต่างๆ
ครับ
ทั้งการพูดคุยของพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็เรียกว่าคึกคัก
อืม
เลือกตั้งใหญ่นะครับ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็เลือกตั้งล่วงหน้าก็คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ตอนนี้ก็ปิดการลงทะเบียนแล้วสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้า
ครับ อืม
และการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ครับ อืม
นะครับ ก็ว่ากันไปตามไทม์ไลน์นะครับส่วนการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ครับ
เดี๋ยวรอประกาศอีกครั้งหนึ่งว่า
อือฮึ
คุณอยู่ประเทศไหน เลือกตั้งวันที่เท่าไหร่
อืม
เลือกที่ไหน ส่วนใหญ่ก็ไปเลือกที่สถานทูต
ครับ
เพราะว่าตามข้อมูลเขาบอกมีพี่น้องคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยประมาณหนึ่งล้านคน
อืม
ทั่วโลกนะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นพลังสำคัญ
ใช่ๆ
ในการร่วมด้วยช่วยกันที่จะกำหนดอนาคตของประเทศไทยเรา
ๆ ครับ
อีกสี่ปีนับจากนี้นะครับ
ใช่
และหลายท่านสอบถามมาว่าในเรื่องของการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ละบ้านเนี่ยจะประกาศเมื่อไหร่
อือฮึ
นะครับ ล่าสุดนะครับ มีการแจ้งมาแล้วว่าการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
ว่าชื่อเราเนี่ยไปเลือกตั้งที่ไหน
หน่วยไหน
หน่วยไหนเนี่ยนะครับ
อืม
อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยเนี่ย
ครับ
จะประกาศตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนนี้เป็นต้นไป
อืม
ซึ่งประกาศทางหลายช่องทาง
ครับ
ช่องทางที่หนึ่งก็คือ แอป Smart Vote
ครับ
อันนี้ง่ายเลย
อืม
แอป Smart Vote นี่ง่ายมากเข้าไปดาวน์โหลดแอป Smart Vote แล้วก็กด ชื่อ
อืม
ชื่อเลขบัตรประชาชนของท่านเข้าไปก็จะรู้เลย
ครับ อืม
ว่าเลือกที่หน่วยไหนอะไรยังไง
อืม
นะครับ ต่อไปก็แอปเหมือนกันนะครับไทย ไอ ดี นะครับหรือว่าไทยดี
อ๋อ เนี่ย อันเนี้ยโอเคเลยนะ
อ่าอันนี้ก็คือแอปดีโดป้าเดิม
ใช่ใช่
แล้วก็มีการพัฒนาเป็น
ครับ
ไทยดีถ้าสะกดตรงๆนะ
อืม
ที เอช เอ ไอ ดี
ใช่
นะครับอันนี้เป็นแอปของกรมการปกครอง
อันนี้ก็จะลิงก์ระบบเขาจะลิงก์นะ อย่างใคร
เชื่อมหมด
ใครที่ตอนที่เนี่ยที่คุณต้นบอกเรื่องเลือกลงคะแนนเอ้ยขอขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
ครับ
ถ้าใครมีเว็บอันนี้นะ มันจะลิงก์สบายเลยทำง่ายเลยใช่
ไทยดีจะเชื่อมกันหมดเลยง่ายเลยเหมือนกัน อ่าอันเนี้ยก็คือที่เราทำบัตรประชาชนดิจิทัลนั่นแหละนั่นแหละก็เข้าไปตรวจสอบดูได้
อืม อืม
ว่าชื่อคุณอยู่ที่ไหนเลือกตั้งตรงไหน
ครับ
นะครับหรือว่าจะมี จดหมายหนังสือแจ้งไปยังบ้านทุกบ้านเลย
อืม ครับ
ว่าอย่างสมมุติคุณออฟเป็นเจ้าบ้านส่งไปหาคุณออฟเลยเป็นจดหมายเลยว่าบ้านคุณออฟมีผู้มีสิทธิ์ใครบ้าง
อืม
ไปเลือกตั้งที่ไหน
อืม
อยู่เขตไหนก็ตรวจสอบดูให้ชัดเจน
ครับ
ครบถ้วนขาดตกบกพร่องหรือไม่ก็ไปแจ้งเพิ่มเติมแก้ไขได้
อืม
นะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็จะมีการติดประกาศไว้
ครับ
ตามสถานที่สำคัญต่างๆในชุมชน
อืม
อาจจะเป็นที่ว่าการอำเภอ
ฮะ
สถานที่ราชการหรือว่าหน่วยเลือกตั้งทั่วไปที่เราเคยไปเลือกก็ไปดูตรงนั้นได้ก็มีหลายช่องทางท่านไปตรวจสอบได้นะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดเมษายนนี้เป็นต้นไป
ครับ อืม อืม
นะครับก็เตรียมตัวนะคือไปดูให้ชัวร์
ครับ
ว่าบ้านของเราเออมีคนเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์สี่คนโอเคครบสี่คน
อืม อืม <chuckles>
ถ้าหายไปคุณไปแจ้งได้
หายไปหรือว่าเกินอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ามีใครก็ไม่รู้เพิ่มขึ้นมา
อา
อันนี้ก็ไปแจ้งได้ว่าเฮ้ยมันผิดพลาดนะ
ครับ
และเดี๋ยวเขาก็จะแก้ไขใหม่ให้แต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวรอสิบแปดเมษายนก็ไปตรวจสอบกัน
อืม ครับ
รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับก็ ทั่วประเทศเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าล้านคน
อืม
ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้
ครับ
ก็สนุกนะเราคึกคัก
ครับ พวกเราก็เตรียม เตรียมเหนื่อย
เตรียมพร้อมเต็มที่อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเรื่องบัตรเลือกตั้ง
<laughs> ครับ
คือการเลือกตั้งครั้งนี้มีบัตรเลือกตั้งสองใบนะฮะ
สองใบนะ สองใบ
ใบที่หนึ่งคือเลือกสสแบบแบ่งเขต
อืม
นะ กาได้หนึ่งเบอร์
หนึ่งเบอร์
นะใบที่สองคือ
เบอร์ที่สอง
เลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ
ครับ
พรรคการเมือง
เลือกพรรคการเมือง
กาได้หนึ่งเบอร์เหมือนกัน
เหมือนกัน
ทั้งสองใบท่านจะกาเบอร์เดียวกันหรือคนละเบอร์ก็ได้
ครับ
เป็นสิทธิ์ของท่าน
อือฮึ
หรือว่าจะไปกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนก็ได้
ก็ได้
ก็แล้วแต่ท่านพิจารณากันเองแต่ย้ำว่าบัตรเลือกตั้งคนละสองใบ
ครับ อืม
กาใบละหนึ่งเบอร์
หนึ่งเบอร์เท่านั้น
นะครับก็จำให้ดี
อืม
ว่าสสเขตคนนี้เอาเบอร์อะไร
ครับ
พรรคการเมืองเอาเบอร์อะไร
เบอร์อะไร
ก็ เดี๋ยวตอนไปเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีติดหน้าหน่วยไว้ด้วย
อ่านอ่านที่หน้าหน่วยก่อนก็ได้
เผื่อบางท่านลืมคือตอนเนี้ยรู้อยู่แล้วว่าใครเบอร์อะไร
อืม ครับ อือฮึ
แต่คนเราบางทีตื่นเต้นผมเป็น
<laughs>
กะว่าจะเลือกเบอร์นี้พอไปถึงหน้าหน่วยเฮ้ย
กาผิด
ใช่ป่าวะก็หน้าหน่วยเขามีเขามีให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
อืมอ๋อ อ่าฮะ
ว่าโอเคนะ คนนี้พรรคนี้เบอร์นี้นะโอเค
อืม
จะได้ชัวร์
มั่นใจ
จะได้ตรงกับความต้องการนะครับ
<laughs> อ่าถัดไปเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะยังคงเป็นปัญหาของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราก็แหมจะหาวิถีทางนะครับในการที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แต่ก็มันก็ยังไม่ได้จะคลี่คลาย
ครับ
ไปสักเอ่อเท่าไหร่นัก
คือพอมีบางท่านเนี่ย ไปกระทำการอย่างจุดไฟเผานู่นเผานี่เนี่ย
อืม อ่า
บางทีจุดเล็กๆเนี่ยพอลุกลามเนี่ยเรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่เลยนะครับ
ใช่ ถูกต้อง ซึ่งล่าสุดครับท่านอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มาพูดถึงการแก้ปัญหาในหลายพื้นที่นะ บอกว่าต้องร่วมมือกันนะทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่ากรมควบคุมมลพิษเนี่ยจะมีมาตรการแล้วก็แผนในระยะยาวนะครับ แต่ทีนี้ครับในเรื่องของการรณรงค์ต่างๆ มันก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรณรงค์ให้มาใช้รถไฟฟ้านะครับ แทนการใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าดีเซลอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
เพราะถือว่าเป็นต้นเหตุ พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งในหลายๆสาเหตุ
อืม
นะครับ ซึ่งถึงแม้จะมีมาตรการตรงนี้แล้วเนี่ยแต่ปัญหาเรื่องอย่างที่คุณต้นบอกการเผาการอะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่
ครับ
นะครับ ท่านก็เลยอยากกำชับให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ จับกุมผู้กระทำความผิดแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดสำหรับผู้ที่ไปลักลอบเผารวมถึงควันพิษที่มาจากพวกโรงงานต่างๆด้วย
โอ้โหคือผสมปนเปกันหลายอย่างเนี่ย
นะครับ ใช่ใช่ ซึ่งแล้วก็แต่ละจังหวัดนะครับ อยากจะขอความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือส่วนราชการเนี่ยช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็
ครับ
work from home ก็ได้
ใช่
นะเพื่อลดการเดินทาง ลดการปล่อยควันอะไรพวกนี้ลดมลพิษ เพราะบางทีมันไม่ใช่ที่ตัวรถอย่างเดียวนะ
ครับ
บางทีเราขับไปอ่ะฝุ่นละออง
รถวิ่งใช่ไหม
รถวิ่งใช่มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันนะ
อ่ามัน มันมันฟุ้งขึ้นมา
คือมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะ
ครับ
แต่ว่า หลายเล็กๆรวมกันแล้วมันก็ใหญ่อ่ะ
ใช่คือเข้าใจว่าบางงานเนี่ย
อืม
work from home ไม่ได้
ใช่ ใช่
อันนั้นก็ไปเท่าที่จำเป็นแต่ว่าในลักษณะงานบางอย่างเนี่ย work from home ได้
ใช่ อือฮึ อืม
ก็ก็บริหารจัดการให้ดี
ใช่อันนี้คือเป็นเป็นส่วนที่สามารถที่จะช่วยกันได้ดีกว่าใช้คำนี้เนาะที่สามารถจะร่วมช่วยกันได้
จะได้ไม่แออัด
แต่ว่าแน่นอนแหละภาครัฐก็ต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นตอก็คือในเรื่องอย่างเผาป่าเนี่ยก็ต้องหาผู้กระทำความผิด
ครับ
นะก็ต้องใครเผาหรือว่าอะไรยังไง หรือว่าในเรื่องของรถยนต์อย่างที่บอกก็ต้องไปแก้ไขในเรื่องของ อ่าใช้รถไฟฟ้าแทนเพื่อที่จะ ลดในเรื่องของพวกควันพิษเรื่องอะไรพวกนี้แต่ว่าส่วนไหนที่เราพอช่วยกันได้ก็ ช่วยกันไปก่อนในช่วงนี้
ครับคืออย่างบางที่เนี่ย พอตกค่ำๆหน่อยเอาละกลิ่น
อืมอืมอืม
กลิ่นมาละก็คือมีการแอบเผาขยะ
ใช่ มีการเผาอืม
ตามบ้านเรือนในชุมชน
นั่นแหละ
อันเนี้ยแล้วบางทีไม่รู้นะบ้านไหนนะพอกลางคืนดูยาก
ใช่มีมีมีแต่ควันกับกลิ่นมา
ก็แบบเนี้ย อ่าใช่แล้วพอหลายๆบ้านมากเข้าเนี่ยมันก็ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ
อืม ครับ ใช่
โดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้สูงอายุ
ครับ
แล้วก็เด็กๆแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้ป่วยมีโรคประจำตัวต่างๆเนี่ย
อืม
ก็อันตรายเป็นพิเศษเนาะ
ครับ
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วน
ใช่
โดยเฉพาะภาคประชาชนอย่างเราๆนะครับ
ครับ อ่าถัดไป
ไปดูเรื่องการสอบบรรจุ
ครับ
ครูผู้ช่วยกันบ้างนะก็อันนี้เรียกว่าเป็นข่าวดี
อืม ครับ
คือปีนี้ทางสพฐ.บอกว่าเตรียมจัดสอบบรรจุครูผู้ช่วยแทนตำแหน่งที่ว่างเนี่ยรวมกว่า สองหมื่น อัตราทั่วประเทศ ตอนนี้ท่านก็เตรียมความพร้อมไว้ได้เลย
อืม ครับ
นะครับและก็จะให้แต่ละศูนย์แต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นคนบริหารจัดการจัดการสอบบรรจุเอง เพราะจะได้รู้ว่าตำแหน่งไหนขาดแคลน
อืม อืม
ตำแหน่งไหนต้องการเป็นพิเศษและจะได้คนในพื้นที่ด้วยพอได้ทำงานสอบติดก็จะไม่มีปัญหาเรื่องย้ายเข้าย้ายออกอยู่กันแบบยาวๆเลยก็จะได้มีความต่อเนื่องในการทำงานนะครับ
อืม อืมอืม ครับ
ซึ่งคุณอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่ากพฐเนี่ยก็เปิดเผยว่าจะเร่งดำเนินการจัดสอบ ผู้บริหารเขตพื้นที่ผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนรวมถึงครูผู้ช่วยนะครับซึ่งก็จะมีการสอบทดแทนตำแหน่งว่างเนี่ยที่ทั้งคนเกษียณ
ครับ
คนลาออกคนย้ายอะไรต่างๆเนี่ย สองหมื่น อัตรา
อืม
ก็จะเร่งดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับซึ่งก็จะมีการกำหนดช่วงเวลาในการสอบนะครับรวมถึงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าบางพื้นที่เจอปัญหาว่าตำแหน่งนี้คนมาสอบเยอะ
ครับ อืม
ล้นเกินไปตำแหน่งนี้คนมาสอบน้อย
อืม
ต่อไปก็จะมีการให้แต่ละพื้นที่เป็นผู้ดำเนินการจัดสอบเอง
ครับ
อันนี้ดีเลยนะ
อืมอืม
อย่างพื้นที่ภาคนี้อ่าพื้นที่ภาคนี้กลุ่มจังหวัดนี้คุณจัดสอบเองเลย
อืม
คนไปสอบก็ไปสอบใกล้ๆบ้าน
ครับ
สอบบรรจุได้ก็อยู่ใกล้บ้านและแต่ละที่ก็จะรู้ว่าตำแหน่งตัวเองเน้นตำแหน่งอะไรเป็นพิเศษก็จะได้มีการบริหารจัดการคนในการสอบ
อื
ได้ตรงกับความต้องการมากที่สุด
ม ครับ
อันนี้ก็คอยฟังเลยนะสำหรับท่านที่สนใจจะสอบครูผู้ช่วยนะก็คือเป็นปริญญาตรีใช่ไหม
อือฮึ ครับ ใช่
วุฒิปตรีแล้วก็สอบบรรจุครู
อืม ครับ
อ่าเป็นครูผู้ช่วยแล้วก็
อืม
ไต่เต้ากันไปตามลำดับ
ครับ
นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับ
ในเรื่องต่อมาครับ ในเรื่องของสปสชนะครับ
ครับ
มามีทุกช่องทางจริงในเรื่องของการหลอกลวง
อันนี้หลอกเรื่องบัตรทองใช่ไหม
ทุกวิถีทางเรื่องบัตรทองดูสินะฮะ
ครับ
นี่ยังไปคิดคือคือไอ้ไอ้มิจฉาชีพมันก็จริงๆก็ยอมรับว่าไม่ฉลาดนะ
คือมีการพัฒนาไปตามสภาวะสังคม
เออ ใช่ ล่าสุดครับเขาบอกว่ามีการแจ้งอัปเดตข้อมูลประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทอง ให้เป็นข้อมูลปัจจุบัน ถ้าใครไม่อัปเดตจะถูกตัดสิทธิ์ สปสชออกมาบอกแล้วนะ มันไม่จริง
หลอกลวง
ไม่มีไม่มีนโยบายในการส่งข้อมูลไปให้นะครับ
ครับ
ถ้าจะพูดคุยกับสปสช ช่องทางเดียวเลยคือ หนึ่งสามสามศูนย์
อืม
โทร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอันเนี้ยนะครับ สอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นการส่ง
ครับ
SMS มาเนี่ย ไม่ใช่แน่นอน
ครับ
นะครับ อ่า เพราะว่าตรงนี้พอไปถึงปุ๊บเขาก็อย่างที่บอกแหละ พอเราไปอัปเดตข้อมูลอ่ะ กดลิงก์เข้าไปอ่ะ
อืม
มันก็ไม่พ้นในเรื่องของเลขบัตรประชาชน
ครับ
ข้อมูลนู่นนี่นั่น
มันหลอกดูดข้อมูลเรา
ใช่ เนี่ยแหละครับ ก็ถือว่า เพราะอย่างที่บอกนะ ที่ว่าบัตรทองอ่ะ ยังไงมันยกเลิกไม่ได้ เพราะมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเรา
อืม ครับ แล้วคนต่างประเทศเขาก็ชื่นชมนะ
อืม
ว่าเป็นสิทธิประเทศไทยอันนี้สุดยอดมาก
ใช่ ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคนมีประกันสังคมเนี่ย ถ้าเกิดไม่ทำงาน ไม่มีประกันสังคม ก็มีบัตรทอง
ครับ
คนที่เป็นข้าราชการออกจากข้าราชการ ไม่ได้ทำนู่นนี่นั่น ก็มีบัตรทอง
ใช่
คือบัตรทองเนี่ยเป็นสิทธิพื้นฐานนะฮะ อย่างที่ผมย้ำ
คือเกิดมาปั๊บเนี่ยคุณได้บัตรทองก่อนเลย
ได้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่นะครับ ฉะนั้นไม่มีแน่นอนครับ ท่านไม่โดนตัดสิทธิ์บัตรทองบัตรทองอะไรไม่มี
ครับ
ไม่มีโดนตัดสิทธิ์แน่นอน
ครับ
นะครับ เราต้องระมัดระวังกันไว้นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ อย่าเชื่อ เอส เอ็ม เอส ถ้ามี เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าเป็นหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะสปสชนะครับ
อืม ครับ
ผมว่าเป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นแหละ
ครับ
นะครับ เพราะว่าทางหน่วยงานภาครัฐไม่มีนโยบายในการส่ง เอส เอ็ม เอส ลักษณะอย่างนี้นะครับ ไปให้ท่านผู้ชมทางบ้านหรอก
ครับก็ระมัดระวังเนาะ
อืม
ก็จะอ้างบัตรทองบ้าง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างใบขับขี่บ้าง
ครับ อ่า
หลอกลวงสารพัด
อะไรอย่างนั้น
ก็ยังไงติดต่อหน่วยงานโดยตรง
ครับ
ด้วยตัวเอง หรือว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์หลักเขามีอยู่
ดีกว่า
อันเนี้ยชัวร์ที่สุด
ครับ
นะครับ ไปดูเรื่องฝนหลวงนะฮะ
อืม
คือปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยจริงๆก็เหมือนหน่วยที่ปิดทองหลังพระนะครับ
ครับ
ทำงานอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยก็ฝนขาดช่วงเนาะหน่วยฝนหลวงเนี่ยก็ทำงานหนักเป็นพิเศษ
อืม ครับ
ก็มีการเดินหน้า เจ็ด หน่วยปฏิบัติการนะครับ กระจายกำลังกันขึ้นบินเพื่อทำฝนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องของภัยแล้ง และปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับ คือฝนหลวงเนี่ยช่วยได้หลากหลายประโยชน์เลย
ครับ
นะครับ ทั้งหน่วยที่เชียงใหม่นะครับ ก็บินแก้ปัญหาหมอกควัน แล้วก็เติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนนะครับก็
อืม
ตลอดแนวทั้งแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่นะครับพะเยาลำปางเชียงรายนะครับก็ลุยเต็มที่ก็
อืม ครับ
จริงๆเขาจะมีเหมือนเรดาร์มีดาวเทียมนะตรวจสอบว่าวันนี้ควรจะขึ้นบินในพื้นที่จุดไหนเน้นจุดไหนเป็นพิเศษเขาต้องวางแผนการบินแบบว่าวันต่อวันเลยนะ
อืม อืม ใช่
คือทีมงานเขาถือว่าโอเคใช้เครื่องมือทันสมัยและใช้ความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่อย่างมากเลย
อืม
ทุกภาคส่วนทั้งนักบินและ
ครับ
คนที่ทำงานภาคพื้นดิน
อืม
โอ้โหอันนี้ให้กำลังใจนะครับ
ครับ
แล้วก็หน่วยที่หัวหินหัวหินก็
อืม
ดูพื้นที่ทั้งเพชรบุรีประจวบราชบุรีนะครับแล้วก็หน่วยกาญจนบุรีนี่อันนี้บ้านคุณอ๊อฟนะครับดูกาญจนบุรีสุพรรณนะครับก็พื้นที่ไหนที่แบบเจอปัญหาหนักก็จะเน้นเป็นพิเศษเขาจะมีข้อมูลอยู่นะครับทั้งข้อมูลภาคพื้นดินและข้อมูลทางพิกัดดาวเทียม
ครับ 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 อืม ฮะ
หน่วยลพบุรีอันนี้คุณอ๊อฟก็เคยอยู่นะสระบุรีลพบุรีนะครับแล้วก็หน่วยสุราษฎร์ธานี
อา ครับ
นะครับอันนี้ลงไปทางใต้นะครับที่ชุมพรท่าแซะสุราษฎร์นะครับหลังสวนระนองพังงาเนี่ยคือหลายพื้นที่อันนี้ผมยกตัวอย่างนะจริงๆเขาไปจุดต่างๆที่สำคัญสำคัญ
อืม อืม ครับ อื ม ๆ ๆ ครับ
รวมถึงที่หน่วยแพร่นะครับโอ้อันนี้ก็เคยอยู่นะ
<chuckles> หลายที่หลายที่
คุณเคยอยู่หลายที่นะเออ
<chuckles>
พิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยเนี่ยอุตรดิตถ์นะครับแพร่น่านเนี่ยพื้นที่สำคัญต่างๆนะครับ
ครับ อืม
รวมถึงทางหน่วยนครราชสีมาที่โคราชนะครับอันนี้โซนอีสานชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับก็ทำงานอย่างหนักก็
ครับ อืม
ขอชื่นชม
ครับ
และให้กำลังใจนะครับหน่วยฝนหลวง
ใช่
ทั้งผู้ที่อยู่บนเครื่องบินและผู้ที่อยู่ภาคพื้นดิน
ครับ เพราะจริง
ครับ
ๆ อะ อย่างของเราที่จันทบุรีเนี่ย
อืม
ก็บาง บางทีเขาก็มาตั้งศูนย์เหมือนกันนะเป็น
ครับ
เป็น เป็นช่วงๆใช่
ดูแลภาคตะวันออกจันทบุรีสระแก้วเนี่ยก็เชื่อมโยงกันนะครับก็ทุกภาคส่วนเนาะช่วยกันเต็มที่นะครับ
ดูแลภาคตะวันออก ครับ อืม ครับ ครับ มาดูในเรื่องของความร้อนที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ
ครับ
ในช่วงตั้งแต่มีนาถึงพฤษภานะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ฤดูร้อนปีนี้เขาบอกว่าน่าจะถึง ห้าสิบ องศานะ
คือเมื่อก่อนเราเด็กๆนะ
อือฮึ
สามสิบกว่านี่คือหนักสุดๆแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ไปถึงห้าสิบ
โอ้โฮใช่แล้ว ห้าสิบนะครับ
ครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับ ทางด้านตำรวจสอบสวนกลางนะ เขาให้เกร็ดความรู้มานะครับ
ครับ
ในเรื่องของดัชนีความร้อนเนี่ยมาฝากทุกคนว่าร้อนระดับไหนเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะรับได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตราย
อืม
มาดูนะคะ อ่า ความร้อนระดับแรกก็คือ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ครับ
อันนี้ต้องเฝ้าระวังละ ถ้าใครไปอยู่ในอุณหภูมิประมาณนี้นะครับ อาจจะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียนปวดเมื่อยตามร่างกาย สอง ครับ ตั้งแต่ สามสิบสอง ถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
โอ้โห
อันเนี้ยเตือนภัยละ
ครับ
มันก็จะมีในเรื่องของเพลียแดด แล้วก็เป็น เป็นตะคริวได้
อ่าใช่ใช่
นะครับ
ครับ
แล้วก็ สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส
ครับ
อันเนี้ยเป็นอันตรายเลยแหละนะครับ อาจจะมีอาการเป็นตะคริวนะครับ อาจจะเกิดตะคริวได้ที่หัวไหล่น่อง
อืม ครับ
หน้าท้อง
ครับ
คือทั้งตัวแหละมีโอกาสเกิดได้
แล้วเวลาเป็นตะคริวเนี่ย
โอ้ทรมานทรมานมากครับ
ทรมานมากทรมานมากครับ
แล้วก็ระดับสี่คือ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ครับ
อันนี้อันตรายมากเลยนะครับ แน่นอน heat stroke
ครับ
จริงๆ อุณหภูมิอะอย่างที่เขาบอกเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่อุณหภูมิข้างนอกอย่างเดียวนะมันสัมพันธ์กับอุณหภูมิในร่างกายด้วย
ครับ ใช่ คือบางคนเนี่ยสี่สามสิบกว่าก็เป็น
นะฮะ
heat stroke ได้ ถ้าอุณหภูมิในร่างกายของคุณเนี่ย
ใช่ใช่
คุณไปเจอความร้อนมาหรือว่าคุณอาจจะไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มา
ครับ อือฮะ
แล้วมันแบบเมาค้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็สุ่มเสี่ยง
อ่าอ่าใช่ อันนี้ก็มีส่วน
ก็ควรจะเลี่ยงแดดนะสำหรับท่านที่เมาค้าง
ใช่ใช่
ควรจะเลี่ยงแดด
นะครับหรือว่าวิธีช่วยง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของการจิบน้ำบ่อยๆ
ครับ อ่าอันนี้จิบๆนะย้ำมันจิบๆนะไม่ใช่ว่ากินแบบเยอะๆนะ
อ่าอันเนี้ยจิบน้ำบ่อยๆจิบๆนะครับ ใช่ต้องจิบๆเอา
อ่า
หรือว่าทาโครงทาครีมอะไรหน่อยก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่ว่าก็คือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ดีนะครับ คือไม่ทำกิจกรรมกลางแดดนานๆ
ครับ ก็เอาพอประมาณ
อือฮึ
ออกกำลังกายอย่างเคยออกวันละครึ่งชั่วโมงก็ลดเหลือ
ครับ
สิบห้า นาทีพอ
ได้ได้
เอาเบาๆ แล้วก็แบ่งอาจจะแบ่งช่วงกันไปเนาะ
ครับ
เช้าครึ่งหนึ่งเย็นครึ่งหนึ่ง
อาใช่ใช่
อะไรประมาณนี้
ครับ อืม
ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่ามันร้อนจริงๆนะ
ครับ
โดยเฉพาะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย
อา
ผมจอดรถไว้เนี่ย แล้วพอขึ้นรถเนี่ย โอ้โห
โอ้โฮ
อย่างกับเตาอบ
อย่างงั้นน่ะ อย่างงั้นน่ะ น่าอันตรายนะ เพราะว่า
อันนั้นเสี่ยง
มันอบใช่ไหมอุณหภูมิ <chuckles> ใช่
ใช่คือต้องเปิดกระจกรถไว้ก่อนผมอะ
อุณหภูมิมันอาจจะเกินห้าสิบ
เปิด
องศาก็ได้
เอ่อเปิดกระจกรถไว้ก่อน แล้วเปิดแอร์สักพักหนึ่งค่อยปิดกระจก
อา ครับ
เนี่ย
เนี่ยครับ ก็ต้อง ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยอานะครับ
ครับ
ฝากกันไว้ ติดตามย้อนหลังเรานะฮะ สองคนได้ทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ คนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ
ครับ
กับข้อมูลสาระดีๆนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการครับ เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ